ทุกคนเข้ามารับผมปกติร้านค้าแถวนี้ปิดดึกไหมครับเวลานักท่องเที่ยวมา
มรกตเหลือง
กดเหลือง
อันนี้ก็เป็นประกาย
ทุกคน ดูบรรยากาศก่อน เมื่อคืนที่เราเข้าไปที่พักนะครับเป็นบริเวณโซนที่เนี่ยที่อยู่ใกล้ๆกับทางเข้าวัดนะครับแล้วเราก็ไม่เจออะไรเลยนะครับเห็นป้ายที่พักสว่างที่เดียวนะครับแล้วปั๊มตรงนี้ก็ไม่เห็นนะครับเพราะว่าปั๊มเนี่ยปิด6 โมงเช้านะครับ ตอนนี้ 11 โมงแล้วนะครับผมออกเดินทาง จากที่พักแล้วก็เติมน้ำมันตรงนี้เลยให้เต็มเลยครับเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปสู่ด่านชายแดน ภูดูนะครับซึ่งเป็นด่านชายแดนไทยลาวที่ผมอยากเข้าไปสัมผัสแล้วก็ได้เห็นบรรยากาศหน้าด่าน นะครับเพราะว่าผมยังไม่เคยเดินทางข้ามด่านชายแดนนี้มาก่อน โอ้ที่พักเยอะเว้ยเฮ้ย พอมาตรงนี้เห็นที่พักเยอะเว้ยนะอีกทั้งเรื่องราวการเดินทางมาที่เนี่ยจริงๆแล้วเขาบอกว่าจะมีตลาดชายแดนไทยลาวที่ หลายๆคนไม่ค่อยได้มาส่วนใหญ่จะเป็นพี่น้องชาวไทยลาวที่อยู่ตรงโซนบริเวณไม่ไกลจากด่านชายแดนได้มาจับจ่ายใช้สอยในช่วงวันเวลาปกติแต่ณวันนี้อาจจะไม่เจอก็ได้นะครับ ระยะทางการเดินทางนั้นไม่ไกลนะครับขับรถประมาณน่าจะไม่เกินชั่วโมงก็ถึงนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่หน้าด่านชายแดนกันก่อนจากนั้นผมก็จะเดินทางกะว่าจะไปหมู่บ้านชาวประมงปากนายซึ่งเป็นเส้นทางที่จะต้อง ข้ามไปจังหวัดน่านนะครับโอ้โหมีที่พักเว้ยร้านอาหารแต่เข้าไปหน่อย ที่พักเยอะที่พักเยอะตรงนี้นะครับ <laughs> เมื่อคืนกังวลกลัวไม่มีที่พักไงมันมืดมากนะครับเนี่ยไม่เจอที่พัก ก็เนี่ยก่อนที่จะออกจากที่อำเภอนี้ไปนะครับ เดี๋ยวผมลองขับรถไปแล้วก็เดี๋ยวดูร้านอาหารที่น่าสนใจกันดีกว่าเนอะแล้วก็อาจจะได้เห็นบรรยากาศรายทางที่ผมไม่เคยมาผมอาจจะมีเรื่องราวดีๆมาฝากทุกคนก็ได้ ผมเลี้ยวจากเส้นทางหลักมาราวๆ5 กิโลเมตรนะครับก็จะถึงด่านชายแดนภูดูนะครับซึ่ง ตรงบริเวณเทือกเขาด้านหน้านู้นนะครับเป็นฝั่งสปป.ลาวแล้วนะครับ ก็ จะมีรถโดยสารแบบนี้เยอะมากเลยน่าจะมาส่งของนะครับก็จะเป็นภาษาจีนก็มี นะ แต่ว่าร้านค้า ร้านกาแฟนี่คือน้อยมากเป็นร้านค้าทั่วๆไปนะครับแต่ไม่ใช่ร้านแบบชาวบ้านหรือแม้กระทั่งร้านอาหารหรูๆจะเป็นร้านค้าคล้ายๆกับ มินิมาร์ทเปิดเองอย่างเงี้ยนะครับ ภูเขาด้านหน้าก็คือเป็นทางฝั่งลาวแล้วนะครับ ผมคงเข้าไปเยี่ยมชมดูสิครับว่าจะมีสินค้าหรือร้านค้าที่พอจะได้นั่งทานอาหารลาวแบบท้องถิ่นหรือคนในท้องถิ่นเอาอาหารพื้นบ้านมาขายผมก็อยากจะ ชิมรสแบบนี้ครับ ให้ทุกคน ได้เห็นบรรยากาศเนาะทุกคนครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงด่านชายแดนภูดูแล้วนะครับซึ่งตรงเนี้ยนะครับที่ผมจอดรถอยู่เนี่ยจะเป็นตลาดนะครับ ชายแดนไทยลาวนะครับแต่ว่าตอนนี้คือ ไม่มีสินค้าขายครับนะเป็นอาคารโล่งๆเห็นไหมครับทุกคน นะครับแต่ว่าด้านหลังผมเนี่ยคือจะเป็น ด่านชายแดนซึ่งจะมีรถเข้าออกเป็นจำนวนมากเลยแต่ส่วนใหญ่จะมาส่งสินค้านะครับแล้วก็ร้านค้าไม่มีเลย นะครับก็ถือว่ามาเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมดีกว่า อนาคตถ้าผมเดินทางมาเส้นนี้ถ้าทางจะต้องเอารถข้ามมาอย่างเดียวนะครับคงไม่ได้ที่จะมานั่งรถโดยสารครับเพราะว่าน่าจะลำบากนะครับนะแต่ว่าเดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมบรรยากาศด้านบนก่อนก็จะมีนักท่องเที่ยวอะไรมาด้วยนะครับหรือผมก็ไม่แน่ใจนะเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวจะเก็บภาพก่อนนะครับ มาหลบร่มก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางนะครับทุกคน นะครับ เป้าหมายต่อไปก็คือจังหวัดน่านที่เป็นโซนบ่อเกลือนะครับซึ่งตรงนั้นผมมีนัดอยู่นะครับแต่ว่าผมจะเดินทางด้วย เขาเรียกว่า ด้วยการเดินทางข้ามแพขนานยนต์ไปหมู่บ้านชาวประมงปากนายซึ่งเป็นไฮไลท์ของการ ไปจังหวัดน่านเลยนะครับเพราะว่าหลายคนอาจจะวิ่งเส้นผ่านอุตรดิตถ์แล้วก็ผ่านแพร่นะครับแต่ตรงนี้คือมันใกล้แล้วก็เป็นเส้นทางท่องเที่ยวด้วยนะครับ ด้านบนนี้คือไม่มีคนนะครับทุกคนเพราะว่าร้านค้าไม่เปิดแต่ว่าก็จะมีคนมาพักอะไรอย่างเงี้ยได้มีอยู่นะครับมีอยู่ นะครับแต่ว่าตอนนี้คือจะเป็น ด่านชายแดนที่เขา ยังข้ามไปข้ามมาเฉพาะส่งสินค้านะครับเราก็ได้เห็นวิวของฝั่งประเทศลาวเนี่ยเห็นไหมครับที่เป็นภูเขาตรงนู้นคือลาวนะครับ ปูนนะครับ นักท่องเที่ยวก็พอมามีครับเก็บภาพนะครับแต่ว่าไม่ได้มาทำอะไรหรอก <laughs> เพราะดูดิตลาดเวิ้งว้างว่างเปล่าแล้วก็นู่น ร้านค้าจะเป็นร้านเล็กๆน้อยๆไม่มีอะไรมากนะครับจะเป็นคล้ายๆกับโกดังเก็บของ อดนะดูวิวด้านบนดีกว่า เป็นหน่วยงานราชการเนาะส่วนใหญ่จะทำเรื่องอะไรก็ต้องทำตรงนี้ผมมาดูแผนไว้ก่อนเผื่อจะขับรถเข้าทางฝั่งนี้เพราะว่าไม่เคยเข้าฝั่งนี้ไง นี่ธงไทยทางนู้นฝั่งลาว เดี๋ยวผม ถ่ายรูปก่อนเนาะแล้วก็จะเดินทางไปพร้อมๆกันดีกว่าเนาะทุกคนนะ อ่ะข้าวยังไม่กินด้วย ตอนนี้เวลาประมาณก็จะเที่ยงแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เราเดินทางมาถึงอำเภอน้ำปาดครับซึ่งเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดอุตรดิตถ์ครับแล้วก็เราจะมาซื้อของในตลาดอำเภอน้ำปาดนะครับซึ่งด้านขวามือเนี่ยจะเป็นตลาดในช่วงเวลายามเย็นที่เขาจะขายของมีผลไม้ด้วย แต่ว่าด้านหน้านี่น่าจะมีการตั้งร้านขายของเยอะด้วยนะครับผมก็ ไม่เคยมาครับอันนี้มันคือมาครั้งแรกครับซ้ายมือเป็นอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาปาดนะครับ นี่ทุกคนไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปพร้อมๆกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องออกจากจุดนี้ไปแล้วก็จะไป ท่าเรือ ปากนายนะครับ สาธุนะครับตรงนี้จะเป็นของขายครับไปดูของขายในตลาดนิดหน่อยอาจจะเป็นพวก ขนมแล้วก็จะเป็นพวกไก่สดเอาไปทำกับข้าวถ้ามีปลาก็ดีเลย ในโซนนี้เป็นตลาดแล้วเช้าก็น่าจะขายนะครับแล้วก็เย็นเนี่ยไปดูเสบียงก่อนเนอะ โอ้ยไปดูปลาก่อนอันนี้น่าจะเป็นปลาจากเขื่อนนะครับเศรษฐกิจโอ้ตัวใหญ่โพดเลยอ่ะ ขอดูหน่อยนะครับโอ้นี่เป็นปลาแห้งอันนี้เป็นปลาอะไรครับเนี่ย
ย่างครับ
ปลาย่างเนาะ
ปลาย่างปลานิลสวาย
โอ้โหตัวใหญ่มาก
ครับ
แล้วจะมีปลาแดดเดียวเป็นปลาสลิด
ครับ
อันนี้ปลาอะไรครับเนี่ย
ช่อน ปลาดุก
อ๋อปลาดุกเนาะ
ครับ ปลาจีน
ปลาจีนโอ้ยังมีปลาในนะ
ครับปลาในตะเพียน
ปลาเพียนก็มีอันนี้เป็น ปลาสวายปะปลาบึกเหรอ
ครับผม
อ๋อนี่เป็นปลาเขื่อนหมดปะครับเนี่ย
ครับผมปลาเปิดเศรษฐกิจ
ปลาโถ ขอดูหน่อยนะครับก็โอ้โหปลาเยอะเหมือนกันครับปลาในเขื่อนก็คือยังอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมต้องไปซื้อผักด้วยครับตามบริเวณโซนที่เขาขายนะครับทุกคน ปากนาย0 กิโลครับนี่ เส้นทางหลวงหมายเลข1339ครับน้ำป่า54ปะโทเราเดินทางมาต้อง54 กิโลเพื่อที่จะ มาขึ้นแพขนาดยนต์ที่ท่าเรือปากนายแล้วก็ถึงแล้วนะครับทุกคนด้านหน้านี่คือเขื่อนสิริกิติ์นะครับทุกคน ว้าวเรือเพิ่งออกไปหรือว่าไงวะนั่น โอ้เรือเพิ่งออกไปหรือเปล่า เฮ้ย คือเดี๋ยวบอกทุกคนกันนะครับ
เลี้ยวซ้ายแล้วขึ้นเรือเฟอร์รี่แพขนานยนต์
เรือที่เนี่ยคือจะใช้เวลาในการล่องไปล่องมาก็คือนานมากเพราะว่ามันจะเป็นเรือที่ ข้ามไปจากจังหวัดอุตรดิตถ์ตอนบนนะครับ ไปสู่น่านตอนล่างนะครับ แล้วก็นี่คือเส้นทางที่เราจะต้องลงเรือครับนะ
เรือเฟอร์รี่แพขนานยนต์
ถึงแล้วนะผมเบอร์ GPS มาแล้วเขาก็บอกว่า ค่าขึ้นเรือเนี่ยประมาณ300 บาทนะครับต่อคันถ้าเป็นรถยนต์รถตู้400รถบิ๊กไบค์150แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ทั่วๆไปก็คือประมาณ100 บาท แล้วก็จะมีบริการนั่งเรือชมปลาทานอาหารด้วยน่าจะมีร้านอาหารและร้านค้าบ้านๆอยู่ทุกคนมันก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะกับการที่ได้เดินทางมาที่เนี่ยแต่ว่าเรือเพิ่งออกไปเขาบอกว่าเรือรอนานมากไม่รู้เข้าหรือออกแต่ว่าน่าจะออกไปครับมี2 คันด้วย เซ็งเลยอ่ะวัยรุ่นเซ็งอ่ะวัยรุ่นขับรถช้าครับไม่กล้าขับเร็วนะครับ ร้านอาหารตรงไปท่าแพตรงนี้แน่ๆเลยครับทุกคน แต่ว่าคนไม่ค่อยเยอะนะครับส่วนใหญ่แล้วนักท่องเที่ยวนานๆทีมาขึ้นทีหนึ่งโอ้เรือไปแล้วทุกคนอีกนานก็ผมจะได้ไปแน่เลยอ๋อ เขาจะกลับมารับเปล่าเนี่ย โอ้ เขาจะกลับมารับโปเนี่ย เขาบอกว่าน่ะเรือตีหัวกลับมารับหรือว่าเขาจะมาส่งคนวะเนี่ย ทุกคนภาวนาให้เรือมาจอดแล้วก็ทีเขาบอกว่ารอนานมากแต่ลำก็จะมาเท่าที่ผมดูข้อมูลนะครับเพราะว่าผมก็ไม่เคยมาผมคุยกับคนที่อยู่แถวๆนี้ครับพอดีผมเจอคนที่ น้ำปาดก็บอกว่า <laughs> เรือมันนานๆมาทีคันนะมันไม่ได้มาบ่อยๆนะถ้ารอก็คือรอนานเลยหรือไม่ก็ต้องโทรไปฝั่งนู้นน่ะ เอาละเว้ย ภาวนาให้เรือเข้าฝั่งแล้วเราได้ขึ้นเรือไปนะครับ โอ้ยังมีอยู่ทุกคนแสดงเรือจะเข้าฝั่ง แต่ไม่รู้จะนานหรือเปล่านู่นเห็นไหม นะก็เป็นเส้นทางท่องเที่ยวที่ สายแคมปิ้งไม่ควรพลาดแล้วก็สาย ขับรถทัวร์แบบทางสบายๆขี่รถขึ้นเขาซ้ายทีขวาทีแล้วก็ได้บรรยากาศมากนะครับเนี่ย และบรรยากาศตรงนี้คือแบบเป็นเขื่อนที่ขนาดใหญ่แล้วก็จะมีการประมงนะครับ ตรงนี้คือเขาจะไปกู้ปลาซิวเช้าๆตอนประมาณตี 2หรือไม่ก็ช่วงเช้านะครับ ร้านแพสองบัวบริการหันปลาตามสั่ง ผมไม่แน่ใจว่าต้องไปขึ้นเรือตรงไหนนะครับน่าจะเป็นตรงนู้นหรือเปล่า นะครับนี่จะมีค่าบริการบอกแล้วก็จะมี เรือเนี่ยเห็นไหม มีเบอร์ให้โทรเนี่ยนะครับดูไว้ใครไม่เคยมาดูไว้ผมก็ครั้งแรกนะครับทุกคน แต่ถ้าเกิดเรือไม่มาผมก็ไปนั่งกินข้าวรอแหละมันจะมีอยู่ร้านสองร้านนะครับเนี่ย น่าจะกลับเข้ามามั้งเนี่ย เดี๋ยวรอดูบรรยากาศก่อนผมก็ไม่รู้ว่าผมไม่เคยมานะครับอาจจะไปขึ้นตรงนู้นก็ได้ที่เรือจอดนะครับจอดตรงนี้ก่อนทุกคน นะก็เดี๋ยวเรือมาไงเราก็ขึ้นเลยนะครับทุกคนนะ เขาน่าจะมาส่งคนหรือว่ามารับเราทุกคนลองดูนะ เดี๋ยวต้องถามว่า ถ้าเกิดสมมติว่าเขามาส่งคนผมก็คงเอารถไปจอดแล้วรออีกนานกินข้าวตามสั่งได้สักมื้อครับอันนี้มีร้านอาหารตรงนี้นะครับ ไอ้ที่ผมเห็นป้ายนี่คือเป็นฝั่งหน้านะครับผมก็จะมีอาหารตามสั่งด้วย นี่ เดี๋ยวเราจะข้ามไปกันแล้วนะครับ มันมีสองลำตอนแรกผมไม่ไปตรงนู้นก็ <laughs> นี่ขนาดไหนแล้วครับน่าจะเป็นทางที่ไม่มีทางอ่ะเขาน่าจะไปจอดเฉยๆนะเอามอเตอร์ไซค์ข้ามไปข้ามมาอ๋อนี่น่าจะลง ข้ามได้เลยใช่ไหมครับ โอเคเดี๋ยวให้เขาลงมาก่อนครับ ได้ให้ลงเดี๋ยว อ๋อไม่ลง ทุกคนเขามารับผมจริงๆด้วยไป ลงเรือทันพอดีไว้ทุกคน เขามารับเราครับ <laughs> สาธุมีศาลพระภูมิด้านบนเรือเฟอร์รี่ด้วยครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกันเขาบอกว่าใช้เวลาเดินทางประมาณ20นาทีนะครับก็มี2ลำมีผมนะครับก็แล้วก็รถอีกคันหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเกิดใช้เวลารอนี่ น่าจะเสียเวลารอนานนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิวบน เขื่อนสิริกิติ์นะครับซึ่งหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยมาครับนี่คือฟุกมากเลยมาเจอเรือพอดีกำลังออกเลยไม่งั้นรอเงือบนะครับอ่ะ มาแล้วทุกคน ชมวิวชมวิว เหมือนแพนี้เป็นของเราทุกคนลองดูดิ <laughs> ไม่มีใครเลยมีผมครับพี่คนที่อยู่ตรงเนี้ยแล้วก็มีคนที่ขับเรือแล้วก็พี่ที่เก็บตังค์เนี่ยครับ แพนี้เป็นของเราครับทุกคน ห้องน้ำก็มีครับทุกคนปลดเบาได้ครับก็สบายสบาย นี่ แพนี้เป็นของเราครับ โอ้สวยมากนี่พระอาทิตย์กำลัง พอแสงลงมาตรงบริเวณผิวน้ำเลยนะครับ แล้วก็หมู่บ้านที่เราเห็นก็คือหมู่บ้านที่เขาเรียกว่าเป็นหมู่บ้านชาวประมงที่ผมบอกให้ทุกคนทราบอยู่แต่ว่า ชาวประมงที่นี่คือไม่ได้อยู่ที่นี่ตั้งแต่ทีแรกครับบางคนอาจจะอยู่ตามดอยตามเขาตามบริเวณโซนที่เขาได้ใช้พื้นที่ ปิดน้ำกั้นน้ำทำเขื่อนไปแล้วก็เลยให้ทุกคนมารวมตัวและประกอบอาชีพเป็นชาวประมงอยู่ในโซนบริเวณแถวนี้นะครับเนี่ยเวลาเราไปก็แต่ละบ้านก็จะมีเรือเนี่ยจอดอยู่หน้าบ้านเพื่อใช้ในการเดินทางแล้วก็ เอาไปประกอบอาชีพของเขาไม่ว่าจะเป็นการเอาไป กู้ปลาแล้วเอาไปขายให้กับ คนที่อยู่ตามโซนบริเวณที่เป็นริมฝั่งหรือแม้กระทั่งคนที่มารับเนี่ยอย่างไอ้ตัวนี้ก็คือเป็นที่ดักปลาซิวอย่างที่ผมบอก นะครับก็คือเขามากู้ตอนกลางคืนนะครับตอนเย็นๆนี่คือไม่มีหรอกเขาจะมากู้ตอนเดียวประมาณตี 2นะครับแล้วก็ที่สำคัญอะไรรู้ไหม ตรงเนี้ยนะครับมันจะมีโฮมสเตย์อยู่เมื่อกี้ท่านที่ฟังอยู่ครับต้องมีการติดต่อไว้ล่วงหน้าแล้วก็จะมีการ ใส่บาตรด้วยนะครับจะมีวัดนะครับที่จะมีพระสงฆ์มาบิณฑบาตในช่วงเวลายามเช้าก็จะนั่งเรือแล้วก็มาบิณฑบาตจอดตามหน้าท่าตามแต่ละบ้านนะครับแล้วก็ใส่บาตรบริเวณโซนเนี้ยต้องมาค้างสักคืนนะครับมีโอกาส ไว้ครั้งหน้านะครับผมมานะครับอาจจะพาพรีเซนเตอร์มาด้วยครับกำลังเล็งๆอยู่ว่าจะเป็นใครแต่ว่ามีแล้วครับตอบรับมาว่าจะมาไปกับพี่อันแน่ตลอดทริปเลยเวลาที่อยู่ที่ไทย เอาแล้วไง มีอยู่เยอะนะแต่ว่าอันแน่โทนี่คือเขาเล่นตัวไงเขาหล่อเลือกได้ไง มันก็แค่จะหลงตัวเองประมาณนั้นแหละนะครับแล้วก็ข้ามมานิดเดียวเนี่ยก็คือเนี่ยท่าเรือที่จะไปน่านแหละครับก็มีร้านอาหารนะครับบริการนักท่องเที่ยวคือไปเราอาจจะไปจอดดูแล้วก็ไปดูว่า มีข้าวขายไหมอาหารไม่แพงอย่างเงี้ยพอได้อยู่ถ้าเป็นอาหารที่ <laughs> แบบเป็นชุดๆเนี่ยผมก็คงไม่ไหวผมคงกินแบบ ตามอัตภาพอ่ะ กะว่ามาเอาแค่บรรยากาศและอรรถรสนะครับกินปลาเครื่องศิริกิติ์สักทีนึงก็น่าจะดี ดูบ้านคนเห็นไหมครับเนี่ยนี่ก็เป็นแพที่เขาจะแบบไว้ใช้ประกอบกิจกรรมของเขาอ่ะก็ มีตู้กับข้าวมี เครื่องทำครัวนะครับล้างจานก็ริมน้ำเลยนะน้ำดื่มอะไรก็น่าจะซื้อต่างหากหรือว่ามีที่เอามาใช้ต่างหากนะครับ นะก็ไม่ไกลตรงนู้นน่าจะเป็นแพพักมากกว่าแต่ต้องโทรมาก็คล้ายๆกับทางเมืองกาญบ้านผมอะครับนะก็ เป็นแพนำเที่ยวเงี้ยลากแพเที่ยวเงี้ยเนี่ย ลากไปก็กินอาหารแล้วก็ชมวิวไปเงี้ยสั่งอาหารไปแล้วก็มีบริการลากแพคาราโอเกะก็แบบนั้นแหละ นะเดี๋ยวถึงฝั่งนะครับผมจะเอารถลงนะครับก็ ตรงนี้ก็มีรถมาจอดเยอะน่าจะมารอรับคนหรือมาเที่ยวหรือมาขายปลาอะไรเงี้ยก็ซื้อหมูอะไรก็ตามนั้นเลยเดี๋ยวลองไปแวะดูเนาะ เดี๋ยวผมจะลงจากแพแล้วนะครับ พร้อมแล้วเขาให้สัญญาณแล้วก็ไปนะครับทุกคนไป ขอบคุณครับ มีเรือมาลงคิวนะทุกคนไปเลยจอดข้างบนแล้วก็ไปเดินเล่น ริมเขื่อนดีกว่า ของฝากมีทุกคนไปเดินดูก่อนเนาะไป survey ตลาดปลาริมเขื่อนสิริกิติ์นะครับเอารถเข้าข้างๆก่อนร้านค้าตามทั่วๆไปก็มีเนี่ยมินิมาร์ท ชาวบ้านกลับมาจากการเดินทางด้วยเรือก็มีนะครับทุกคนไม่จำเป็นต้องใช้รถยนต์นะครับทุกบ้านน่าจะมี เรือโดยประจำการแทบทุกหลังเลยนะครับ เนี่ยร้านค้า ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านก็อยู่ในเนี้ย <laughs> อยู่ในน้ำเนี่ยหลังนู้นอ่ะเห็นปะที่มีโทรโข่งอ่ะจะมีการกระจายเสียงคนก็ได้ยินมันแหละ และนี่คือเป็นร้านค้าร้านแรกที่ผมจะเข้าไป survey นะครับไปดูว่ามีของถูกใจหรือเปล่าคือมันต้องมีปลาถ้าไม่มีปลานี่คือไม่ใช่ไง ปรากฏว่ามีอย่างอื่น <laughs> มีปลาซิวแก้วที่เห็นนะครับแล้วก็จะมีพวกปลาแห้งปลาอะไรขอดูก่อนนะครับ มีแบบสดแล้วก็จะมีแบบสำเร็จรูปแล้วเนาะโอ้ยปลาซิวแห้งนี่น่าสนใจมาก
จ้า
แล้วก็จะมีอันนี้นี่ปลาอะไรครับหนังปลา
ไหนจ้ะอันนี้เป็นปลาตะเพียนและก้างจ้ะ
อ๋อมีอ๋อก็คือเอาก้างออกเนาะ
จ้าเอาก้างกลางออก
อ๋อโทษ มีปลาตะเพียนไรก้างเดี๋ยวมานะครับขอดูก่อน
จ้ะ
มีบริการชิมด้วยของเรานี่คือต้องง่ายต่อการเอาไปเป็นกับแก้ม
จ้า มีจ้ะ
<laughs> รถเขาก็ลงไปแล้วรถอันนี้ก็ลงได้ครับรถทั่วๆไปรถเก๋ง ลืมถามราคาถุงเท่าไหร่ครับทอดแล้ว
อันนี้พร้อมทานได้เลยถุงละ50 บาทจ้ะ
50 บาทจ้ะเดี๋ยวมาซื้อหนึ่งถุงจำไว้เลย เอาละเนี่ยทำโชว์ไง จริงๆไปถือสัก10 ถุงไงบอกซื้อก่อนถุงหนึ่ง <laughs> แต่ว่าของฝากต้องไปฝากสาวๆเยอะไงสาวๆมีนางเอกเยอะก็ต้องฝากเยอะอะทำเรื่องธรรมดา เดี๋ยวขอดูหน่อยก็น่าจะคล้ายๆใกล้ๆเคียงกันแต่ว่าปลาสดไม่มีขายเนาะ ผมมีมินิมาร์ทหลายร้านมาก
ของฝากใหม่ๆเลย
ไม่นี่คือยังไงครับ ขึ้นมาจากน้ำเลยเนาะ
จะขึ้นทางน้ำแล้วมาตาก
โอ้นี่นะดิ้นได้เลยโอ้ปลาซิวดิ้นได้ทุกคน ปลาซิวดิ้นได้คุณป้าบอกปลาซิวขึ้นมาจากน้ำโอ้โหสั่นเลยมือ
เนี่ย
คุณป้าเล่นนะ
200แถมถุง
โอ้คุณป้ามาคนเดียวเนี่ยเดี๋ยวซื้อสักถุงอะมันไม่มีทำแล้วเรามีแบบทำแล้วไหม
เอาทำมี
อ๋อก็มีทำแล้วเหมือนกันเหมือนร้านนู้นเลย อันนี้คือรสเผ็ดหรือรสจืด
รสเผ็ดพริกแกง2 ถุง 100
มาจากที่เดียวกันหรือเปล่าเนี่ยร้านนู้นร้านเนี้ย
เปล่า ไม่ใช่คนละเจ้า
เดี๋ยวไปเที่ยว เดี๋ยวอุดหนุนถุงหนึ่งมีไม่ปลาสดเหรอ
ทำเหมือน เดี๋ยวเอาอันนี้บัง
อ่ะเดี๋ยวจะเอาอันแห้งไปเดี๋ยวจะอันสดร้านนึงก็แล้วกัน
จ้า
ปลาสดดูได้ที่ไหนคุณป้า
ไอ ใคร
มีเขามีไปดูตามกระชังไหมหรือว่ายังไงหรือไม่มี
ไอมันเข้าขึ้นตัวแล้ว
อ๋อคือเอาไปขึ้นโต๊ะแล้วก็คือต้องไปถ้าอยากดูปลาสดต้องไปดูในร้านอาหารเลย
จ้า
เออนั่นแหละ
นี่2 ถุง 100อันนั้น2 ถุงเนาะ
เอาถุงเดียวพอ <laughs> ผมมาคนเดียว
เอาเงี้ยไหม
อ่ะ
เอายังไง
เอายังแห้งพอเดี๋ยวไปทำเองเอาไปทอดกินเองครับเดี๋ยวมันไม่กรอบ เดี๋ยวผมจะไปดูกันว่าอันไหนมีปลาสดขายจะไปดูปลาในกระชังใครเลี้ยงมั่ง
อ๋อมีปลาอ๋อ ปลาสด
ไปดูก็ยังดีครับ
เนี่ย
<laughs> ทุกคนเดี๋ยวผมจะไปดูปลาสดนะครับเขาบอกว่าร้านบ้านนี้มีปลาสดอย่างน้อยก็ไม่ได้กินดูยังดี นะครับไปซื้อเครื่องดื่มก็ยังดี ไปเทสราคาสินค้าการนำส่งที่อยู่ระหว่างบนฝั่งกับตรงนี้แต่ว่าไกลนะครับทุกคน มินิมาร์ทที่ผมเข้ามานี่ นะครับคุณป้าชี้มาทางนี้ครับนี่ ไม่ได้ดูปลาแล้วถ้าทางจะได้กินอันนี้นะครับ จะดูปลาสดขอดูปลาสดหน่อยได้ไหมครับ
อะไรนะคะ
ขอดูปลาสดหน่อยได้ไหมครับ
ปลา
ครับ
ปลาสด
ครับ อ๋อต้องดูในตู้นะอ่ะมา เผื่อได้เมนูค่ำคืนนี้ครับ
อ๋อนี่จ้า ที่นี่มีโชค
เอาละเจ้าของพาไปดูปลาสดอ๋อคือเข้าตู้แล้วเราก็นึกว่าเป็นปลาที่เลี้ยงไว้นะครับทุกคน
ปลาเลี้ยงไม่มีค่ะมันมี
ส่วนใหญ่ก็ปลาจับเลยอ๋อ
ปลาที่ มันมากินเศษอาหารอะ
อ๋อนะครับ
ไปดูไหมล่ะ จะไปดูมันเดี๋ยวหนูพาไปดู
ได้ครับโอ้ขอบคุณมากเลย เป็นมีคนพาไปนะครับนี่น้องน่ารักมากเลย จะพาไปดูปลานี่คือจะเลี้ยงให้ดูใช่ไหมครับ
ค่ะ
ได้ครับ
หน้าเพน่าจะไม่
อ่ะไป เดี๋ยวนี้ช่วงนี้คนเยอะไหมครับ
เรื่อยๆค่ะ
เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะซื้อปลาสด
มีค่ะปลาขังอยู่ในนี่มีค่ะ
อ๋อครับ โอเคได้เขา
ไอ้เต้า เต้า
ขออนุญาตเข้าไปในครัวเลยนะครับ
อันนี้ขวางพี่เขา
กวางพี่เขาอ๋อโอ้โหโอ้โหโทษ โอ้ปลาข้างใต้นี่คือจะมากินอาหารเนาะ
ค่ะ
นี่ก็คือมากินเศษอาหารเวลาเขาอยู่ในครัวเลยนี่ เยอะอันนี้เป็นปลาตะเพียนแดงนะไว้ครับเนี่ย
ค่ะตะเพียนแดง
นี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตดูตรงนี้หน่อยเนาะ
ค่ะ
โอเคทุกคน นี่ ปกติร้านค้าแถวนี้ปิดดึกไหมครับเวลานักท่องเที่ยวมาเนี่ย
ดึกค่ะก็มาเรียกได้ตลอด
ใช่ครับแล้วก็ แพนี่ขโมยกี่โมงครับที่ขึ้นลงเนี่ย
แพหมด 6 โมงค่ะเรือโป๊ะนะคะ
ผม อ๋อเรือโป๊ะเนาะ
ค่ะ
ตะเพียนแดงครับ
6 โมง
อืม ได้เดี๋ยวผมจะไปดูปลาในตู้ที่น้องเขาขายเดี๋ยวให้น้องเขานำเสนอดีกว่ามีปลาอะไรบ้างนะครับเพื่อซื้อไปทำอาหารคืนนี้ไง
ค่ะ
ไปดูปลากันดีกว่ามาดูราคาปลากันหน่อยพรีเซนเตอร์ที่
ปลาเนื้ออ่อน
ท่าเรือ อ๋อมีปลาเนื้ออ่อนด้วยเหรอ
เนี่ยค่ะปลาเนื้ออ่อนที่ทำแล้ว
อ๋ออันนี้ไข่ครับเนี่ย
มันไก่ปลาเนื้ออ่อนถุงละเท่าไหร่นะที่พี่หอมขายอ่ะ
มันน่ากินมากเลย
พี่หอมไป
ไม่ได้
น่าจะแบบไม่เกิน200อะ
นะครับแล้วนี่คือปลากดคังใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะปลากดเหลืองอันเนี้ย
อ๋อกดเรือโอ้ยกดเรือก็ตัวใหญ่อันนี้โลเท่าไหร่ครับเนี่ย
ปลากดเหลืองก็ตอนนี้ก็200 250เนี่ยค่ะ
ประมาณกันครับ
ช่วงนี้มันไอ้นี่ช่วงนี้ปลามันหายาก
ครับพอๆกับภาคนู้นเลยภาคเหนือที่พี่อยู่เลยจ้ะ
ค่ะ ช่วงนี้ปลาหายากมาก
อันนี้ปลาอะไรปลาบึกเนื้ออ่อนเหมือนกัน
เนื้ออ่อน ค่ะช่วงนี้จะเหลือประมาณแค่นี้แหละ
อ๋อไม่เยอะนะ
ไม่ค่อยเยอะเพราะว่าปลาไม่ค่อยมีเนี่ย
โอ้นี่ปลาอะไรเนี่ย
เป็นปลากด
อันนี้ปลากดไอ้นี่ครับ
ค่ะปลากดเหลือง
กดเหลือง
อันนี้ก็เป็นปลากายค่ะ
อ๋อมีปลากายด้วยเนาะ
นี่ค่ะ
อืม นะปลาบึกไม่มีเหรอเนี่ย
ปลาบึกล่าอยู่ค่ะแต่ช่วงนี้ยังไม่มีค่ะ
อ๋อจ้ะโอ้
จะเป็นช่วงหน้าน้ำค่ะ
ได้จ้ะงั้นเดี๋ยวพี่จะซื้ออันไหนดีวะเนี่ยอันนี้ดีกว่าดูมันเหมือนสดๆเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ปลา
อันเอ๊ะปรากฏน่าจะไม่ได้ขายนะคะพี่เอาไว้ทำอาหารอย่างเดียว
ดู
ใช่เอาปลามันเอาไว้ทำอาหารให้แขก
อ๋อเหรอ
ช่วงนี้ปลาหายาก
ตกลงไม่ไข่พี่นะใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
ต้องพี่จะกินได้ก็คือน้องต้องทำให้พี่กิน
ใช่ค่ะ ต้องสั่งเป็นอาหารอะไรอย่างเงี้ย
ครับทำเองไหม
ใช่พี่สาวทำ
เอานึกว่าทำเองจะได้สั่งเลย
อ๋อปกติก็ทำนะคะทำเอง
อ๋อแล้วครับ
พอดีวันนี้โดนหมากัด
เจ็บ อ๋อครับครับ
เจ็บ
น้ำไม่เป็นไรขอโทษที
แต่
นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่แวะมาใหม่ก็ได้นะ
ค่ะ
นะครับก็น้องน่ารักมากเลยเดี๋ยวฝากร้านไว้ร้านนี้ครับมินิมาร์ท
ค่ะร้านอาหารสินไทยค่ะ
นะครับน้องน่ารักมากนะครับครอบครัวนี้น่ารักมาก
ค่ะ ยังไงก็แวะมาได้ค่ะเรียกได้ตลอดค่ะ
นะ
มีน้ำมันก็มีถ้าน้ำมันหมดก็มาเรียกได้
ได้จ้ะโอเค ขอบคุณนะครับโอ้เส้นทางการทางของผมนี่คือ
ค่ะขอบคุณ
อุดหนุนตลอดยกเว้นร้านที่เป็นน้องนั้นไว้โอกาสหน้าจะมาแวะนะครับถ้าเกิดมาตรงนี้ทีน้องของ present ดีนะครับอันนี้ก็คือเป็นการนำเสนอในมุมมองของช่องผมนะให้คนมาเที่ยวที่นี่ครับปากนายนะครับจริงๆร้านอาหารก็มีเยอะนะครับรู้แล้วแต่คนจะชอบใน รสชาติอาหารบอกต่อกันไปหรือแม้กระทั่งมีการรีวิวอะไรก็ไปก็ตามนั้นใครชอบร้านไหนก็ไปร้านนั้นอันนี้ไม่ได้เชียร์ร้านไหนร้านหนึ่งครับร้านทุกร้านนี่คือได้หมดนะครับ อย่างเงี้ยผมคุยกับร้านนี้ไว้เนี่ยจริงๆคือ อันนี้น่าสนใจมากปลาตะเพียนเนี่ยเอาไปทอดเนี่ยคือไร้ก้างเนี่ยไม่รู้ว่าอยู่ได้กี่วันแล้วเจ้าของร้านหายไปไหน นะครับเดี๋ยวผมจะอุดหนุน น้องร้านนี้ด้วยนะครับแล้วผมก็จะเดินทางเข้าสู่ จังหวัดน่านแล้วนะครับก็วิ่งตรงไปก็บ่อเกลือนางเอกผมอยู่บ่อเกลือบอกก่อน ผมนัดสาวชนเผ่าไว้นะครับเดี๋ยวถ้าน้องปุ๊บโอเคเจอเลย อาจจะเป็นเย็นนี้หรือพรุ่งนี้ก็ได้นะครับรอให้น้องพร้อมก่อนเพราะว่าผมนี่คือไม่ได้ระบุเวลากับน้องไงนะ เดี๋ยว ซื้อปลาก่อนแล้วเดินทางนะครับนะเจ้าของร้านหายทุกคนตอนนี้เราเดินทางออกจากท่าเรือกันแล้วนะครับทุกคนนะครับเส้นทางก็จะเป็นเส้นทางวิ่งไปตามภูเขาเลาะไปโค้งมาซ้ายทีขวาทีนะครับพอเราขึ้นตรงนี้ก็คือจะเห็น แพที่อยู่ด้านล่างครับเต็มไปหมดเลยนะครับแพในการเดินทางของผมมาที่นั่นก็คือโซนบ่อเกลือนะครับซึ่งนางเอกของผมครับเป็นสาวชนเผ่าแล้วก็ที่สำคัญ ไม่ธรรมดาครับทุกคน ดาวมหาลัย เนี่ยคือถ้าไม่ได้เอามหาลัยนี่คืออันนี้ทัวร์ก็ต้องมา ไม่ใช่ไม่มาแล้วคือมาแต่จริงๆมี2คนนะครับนะน้องๆน่ารักมากน้องๆนัดผมไว้ประมาณหลายเดือนแล้วนะครับยายพี่แน่เข้ามาซึมซับบรรยากาศ ที่บ่อเกลือนะครับแต่ว่าบ้านน้องอยู่บนดอยไม่ได้อยู่บ่อเกลือน้องบอกน้องยินดีเป็นนางเอกโซนบ่อเกลือได้ทั้งหมดน่า เป็นไงล่ะ นะนี่คือชุดแรกมีชุดต่อไปนางเอกสาวชนเผ่าอีกคนละชนเผ่า นู่นนะ ปัวอันนี้สวยๆนะเดี๋ยวที่กลับมาอุตรดิตถ์ก็มีนางเอกสาวอุตรดิตถ์อยู่รออยู่เนี่ยไม่ได้แวะเลยเข้าเมือง ลับแลลับแลสาวลับแลนะ แล้วก็จะมีนางเอกสาวแพร่สาวมหาลัยนะ อิจฉาจังเลยคนดูก็อิจฉายังไปพูดขี้โม้อยู่นั่นแหละเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูเรื่องราวการเดินทางจริงของผมดีกว่าว่าผมจะไปนอนที่ไหนแต่วันนี้น่าจะไม่ทันเพราะว่าระยะทางไปบ้านน้องเนี่ยใช้เวลาประมาณเกือบ4 ชั่วโมง ตอนนี้คือเกือบ4 โมงแล้วคือผมไม่อยากไปมืดไงไปเจอน้องก็ต้องเจออะไรที่มันแบบโอ้โหเจอแบบเต็มๆแบบจะๆแบบว่าสาว ที่จะเป็นนางเอกเรานี่คือมันต้องแบบจัดเต็มให้ทุกคนได้ชมนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวสุ่มดวงก่อนไปนอนไหนทำอะไรกินจะแคมป์หรือจะที่พักเดี๋ยวจัดให้ทุกคนได้ชมครับเดี๋ยวเดินทางกันนะครับทุกคนดูทางเป็นไง <laughs> อึ้งเลยเนี่ยผมต้องเปิด GPS เลยครับไม่งั้นเดี๋ยวมัน พลาดไปครับมันไม่มีบ้านคนอ่ะนะเดี๋ยวเดินทางก่อนนะครับทุกคนไปแล้วนะครับนี่ พระอาทิตย์ลับหลังเขาพอดีครับทุกคนเห็นไหม เห็นไหมไม่ทันละ ผมอยู่ในตัวอำเภอน่านแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะหาที่พักนอนที่นี่แหละแล้วตอนนี้ที่ผมอยู่ก็คือ6 โมงพอดีเลยครับพระอาทิตย์ไปเมื่อกี้นี่เลยเห็นไหมครับทุกคน ไปเดินทางไปบ่อเกลือเป็นวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวหาที่พักก่อนแล้วก็เดี๋ยว ค่อยว่ากันในวันพรุ่งนี้เพราะว่าไงแล้วไม่อยากไปเสี่ยงกลางคืนเพราะว่าบ่อเกลือเนี่ยก็ไปอีกไกลแล้วเป็นแนวที่แบบว่าเป็นโซนที่ชนบทนะครับที่พักดีๆที่นี่มีเยอะเดี๋ยวผมขอหาที่พักก่อนนะครับทุกคนแล้วเจอกันนะครับ ได้แล้วผมก็ได้ที่พักนะครับในตัวจังหวัดน่านครับน่านชมวิวรีสอร์ทครับ ที่พักคืนละ400ครับเป็นห้องพักแบบเดี่ยวแล้วก็แบบจะติดกันแต่ว่าก็ดูดีนะ พาไปดูห้องพักแล้วก็จะล่ำลาบรรยากาศวันนี้ไปกับการทำงานแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมกับการเดินทางในวันพรุ่งนี้นะครับ โอ้โหที่พักใช้ได้ครับเตียงเดี่ยว มีตู้เย็น เครื่องทำน้ำอุ่นก็น่าจะไม่พลาดนะครับ ห้องน้ำก็ใหญ่ดี มีสบู่ มีโทรทัศน์มีโต๊ะทำงานนี่คือสิ่งที่ถูกใจ แล้วก็มีที่ตากผ้าด้วยวันนี้ผมจะขอซักเสื้อผ้าครับเพราะว่าเสื้อผ้าเนี่ย ไม่ได้ซักเลยอาศัยสะบัดน้ำเอานะครับนี่คือ step การเดินทางที่ผมอยากให้ทุกคนได้เห็นว่ามันเป็นเรื่องจริงที่ มีอยู่บนการเดินทางได้ทุกสถานการณ์ครับ ไปสุดแล้วหยุดที่อันแน่ออนทัวร์นะครับพรุ่งนี้เจอกันครับว่าผมจะไปเจอสาวงามตามเรื่องที่นัดไว้ที่บ่อเกลือ แล้วเขาเป็นคนชนเผ่าอะไรแล้วเขาเป็นดาวมหาลัยอย่างที่ผมขี้โม้หรือเปล่ารอชม แม่ค้าก็สวยไม่โอ้โหไม่สวยไม่แวะหรอก <laughs> อันนี้ปลาแห้งถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย50 บาทเขาก็ขายตามนี้ครับโอ้โหดูทุกคนน่าสนใจมาก นะครับเนี่ย แล้วก็เนี่ยโอ้โหปลาไหลนี่ตัวใหญ่ๆนั่นเลย ป้าโธ่ ยังไม่เท่านั้นนี่ ด้วงมะพร้าวเป็นๆเลย โอ้โหทำไมของป่าเยอะขนาดนี้ไม่เข้าใจ แม่ค้าเก่งนะหามาได้เนี่ย